หนึ่งกิโล ราคาดีครับ
มามา เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับผม
บวกอีกโลสองขีด
วันนี้บ่าวนิพนธ์พาเอฟ ซี มาอัปเดตครับผม กับร้าน
สามสิบ แปดสิบ
แตงโมนะผมแตงโมหมกเม็ด
ร้อยสิบบาท
ร้านป๋าหมูบิน ตลาดวีมาร์เก็ตหน้านิคมลาดกระบังนะครับผม ดูเทคนิควิธีการปอกผ่าทั่วนะ พี่น้องเอ้ย
เม็ดหาย
นะ
หกเม็ด
หมกเม็ดของแท้
ไม่ได้หายไปไหนครับมันหมก
นี่มันมันหมกเม็ดอยู่ไหนได้มัน มันมีอยู่นะเม็ดเม็ดมีอยู่
ฤดูฤดูนี่หวานนะแตงโม
ฤดูนี่หวานครับ เขาเอิ้นนาแรงดีป๋าเนาะ
แม่น
นาแรงมันหวานป๋าบอก แดงแป๊ด แดงก็นี่ก็เลือดแล้ว
คุ้มจะเบิ่น
แดงหวานหวาน แตงโมแตงโม
หาหาเจ้า ร้อยสิบบาทครับ
อันนี้ป๋าคัดมาแล้วบ่ครับเนี่ยแตงโมเนี่ยอ๋อ
นี่ แตงร้านประจำเจรัศมีตลาดไอเจล่า
อ๋อครับ
ประจำเขาจะจัดให้
คัดมาให้แล้วพร้อมขายบอกว่าบอกว่าขายมือแรงนี่ก็คือคัดไว้ให้
เออ
แต่
มันบ่แดงเขาก็สิข้างเนี่ยแตงมันก็สิข้าง
อ๋อเพราะว่าเก็บมาใหม่ๆครับ
ๆถ้ามันสดเนี่ย เขาต้องข้างเนี่ย แตงมันตัดมาไม่สีมันสีบ่มันเข้มมันต้องข้าง
อ๋อครับครับ
ไข่ไข่น้ำ
ครับบ่บ่ว่าแต่ผลไม้อย่างเนาะครับเนาะ
มันลืมต้นนะ
เออครับแมนแมน
มันลืมต้น
อ่าทุกอย่างผลไม้ทุกอย่าง
จากมือแรงมาออกชมพู่มือนี่มาแดงก็ติดคือ
ครับ
หนึ่ง
อ่า นี่
ถือว่าเนี่ยมาขายมันยังบ่แดงขนาดนี้
อ๋อครับ
ข้างไว้
ครับ
ฝากมันค้างไว้ให้มันสีแดงแดงนี่มันเบอร์เดียวกันเลยเห็นปะ
ครับแมนอยู่เออ
เป็นไส้เดียวกัน
ไส้ เท่าๆกันเลย
ห้องห้องห้องซื้อเป็นลูกไม่ได้ซื้อเป็นกิโลครับมันคำนวณไง
อ๋อครับครับ
อย่างเขาซื้อสามสิบอย่างเงี้ย
สามสิบลูกก็ไปนะอ๋อครับครับครับ
ต้นทุนเท่าไหร่
ครึ่งหนึ่งค่าน้ำมัน
แมน
ไปไกล
มันคำนวณต้นทุนไงก็อย่างอื่นเพราะว่ามันอย่างอื่นมันเป็นกิโลเลย
อ๋อ
มันขาดมันมันขาดเวลาชั่งมันเกินไปนิดเท่ากับคิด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 เงินเขาบ่ได้เขาก็ต้อง
ครับ เขาต้องแถมแมนครับ
ซิมแน่แถม
เออครับ
เนี่ยไปเลย
แต่แตงโม
แต่ผมโม่นี่มันได้ได้
เป็นลูก
ซื้อมาสิบสิบก็ขายเศร้า
สาวครับ
เห็นเลย
แมนครับ
มันบ่ได้หายนะมันน้ำหนักบ่ลดบ่สินะ
ครับ
อย่างทุเรียนน้ำหนักสิมันวะ
อ๋อ
สิทุเรียน
แมนบ่ครับน้ำหนักลดหลาย
แปดสิบ
อู้เนาะ
หายเยอะทุเรียนหาย
ครับนี่นี่
ทุเรียน
ปลา
ตามขึ้นไป
อ่าป๋าแกก็ขายไอ้นี่เหมือนกันนะครับ
น้ำหนักหายดี ทุเรียนน่ะความความเสี่ยงระหว่างทุเรียนกับแตงโมนี่โอ้ต่างกันยิบลับเลยนะ อันนี้ต้นทุนก็ถูก
อ่าครับ
แล้วก็ความเสี่ยงหน่อยกว่า
ครับ
อย่างทุเรียนนี่มีลูกลูกเหลืองลูกบ่เหลืองแม่นบ่
ครับ
ลูกเหลืองลูกแก่ลูกอ่อนน่ะ
อ่า
สามสิบบาทครับแต่แตงโมเนี่ยในอ่อนนี่โยนถิ่มกับปลากับบ่
ครับ
บ่ต้องเสียดาย
อืม
แต่ว่าส่วนมากเขามีร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณภาพ
ครับ
เพราะว่ามันผ่านตอนขึ้นรถเขาตบให้ห้องมา
อ๋อแม่นแม่นครับต้องฟังเสียง
มันคัดสุกมันคัดแดงคัด
ครับ
คัดขาวเลยเด้คัดสุกคัดใส่ซึมใส่หยังไงมันคุณภาพมันดี
อ๋อครับ
เฉพาะร้านที่ห้องไปซื้อประจำ
แม่นแม่นต้องร้านประจำนะครับ
มันง่ายง่าย
ปลาของแกมีร้านประจำนะทุกคน ก็จะ
เจรัศมี
ครับนี่นี่นี่ตลาดอายานั่นนั่นนั่นเห็นบ่เก็บปากเราไปเบิ้งนะผมในช่องบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวบางเถอะครับผม
ครับผม
ไปเบิ้งเลยบอกเกนะครับผม เข้าไปติดตามรับชมได้นะครับ
เจรัศมีตลาดอายาลา
นี่ตลาดอายาลา
ขาประจำผมส่วนมากผม
ส่วนมาก
จะซื้ออยู่ที่เรา
ครับ
ครับ
เราก็ให้ลูกน้องคัดให้อีกเทีนึงนะ ตลาดแตงโมอ๋อตบเองเลย
บางเทื่อก็ผมก็ต้อง
ไปเบิ้งพร้อมอ๋อครับ
ผมรับเองรับเองเลี้ยงเองโยนเอง
ครับ
บางเทื่อเขาบ่มีคนนะ
ครับครับนี่นี่นี่
ส่วนมากไปเฮ็ดดอกเพิ่นคัดคุณภาพให้เฮา
ครับเนาะ
ซื้อเขาเจ้าเดือนละหลายถูก
อ๋อครับ
เขาประจำแม่นบ่
มันเอาเกือบเป็นร้อยลูกคุณบ่ปะ
ร้อยอยู่แล้วร้อย
ครับ
มื้อนี้ขึ้นมาร้อยหกสิบหน่วย
เออพูดอ่ะว่าสิมาเอาทีละสิบยี่สิบหน่วยบ่คุ้มค่าน้ำมันน้ำมันยังแพง
มื้อนี้ขึ้นมาร้อยหกสิบ
พูดนะครับ
เกิดบ่หมดก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ค้างได้บักโม่นี่ยังค้าง
อ๋อครับมันมันสิเก็บได้ประมาณจักมือครับปะ
เป็นอาทิตย์พูนะ
อ๋อเป็นอาทิตย์
ไม่ต้องพูดถึงเลย
มันสวย
กับขัวมัน
ใส่มันสิล่มเนาะ
อืมยิ่งอากาศแบบนี้อยู่ได้โดน
อ๋อครับแบบ
แม่หนาฝนพอหนาฝนเสียงไง
อ๋อครับครับ
หน้าหนาวอากาศเย็นๆบ่เสีย
ครับ อากาศบ่ฮ้อนครับ
แต่ว่าช่วงนี้ส่วนหลายมันสิเป็นคิมสัน
อ๋อเป็นคิมสันนะผม
เมื่อก่อนนี่มันเป็นสัญญา
อ๋อครับ
กินนารีกินนารีแล้วมาสัญญาแล้วก็มาคิมสันตอนนี้กำลังตลาดเพราะว่า
แมน ครับ คิมสัน
คิมสันนี่มันดีอย่างมันสามสิบบาทครับ มันดูแลง่ายบ่เสียหาย
ครับ
ถ้าเป็นสัญญามันเสียหายเร็วเพราะว่าเปลือกมันบาง
เปลือกมันบาง
แต่ว่าเนื้อมันดีเด้
เนื้อดีป๋าบอก
บางได้เนื้อได้นั่นดีครับแต่ว่านี่พัฒนาแล้วเมื่อก่อนนี่เปลือกยังหนาเลยเมื่อก่อนแดงบ่ค่อยเต็มเลย
ครับ
แดงเต็มแล้ว
อ๋อ
มันพัฒนาขึ้นมาแล้ว
แมน
พัฒนาไปเรื่อยเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อย
ครับ
แต่ละปีแต่ละปี
อืม
จากเมื่อก่อนเริ่มขายเนี่ยมันเป็นกินนารี
อ๋อครับ
แล้วมีหลายสายพันธุ์
มีหลายสายพันธุ์แตงโม
กิมสันเลสกิมสันนั่นนี่
ครับ
แตงโมก็มีหลายสายพันธุ์นี่แหละ
มีหลายสายพันธุ์แล้วแต่
แต่ว่าปอกเปลือกออกมาแล้วเหลือเนี่ยก็แดงๆคือเก่านะ
ครับ เอาแบบเป็นยังก็ไอ้แตงเหลืองบ่ได้มาขายบ่ปะ
บ่มีบ่มี
เขาเป็นพันธุ์ยังครับ
หา อันนั้นเป็นคิมเอ่อ เยลโลสโตนแล้วก็อีหยังวะควีนควีนเลดี้
หายากบ่ครับ
หายากครับ
เขาปลูกในบ้านเขาบ่ฮะ
ปลูกในบ้านเขานี่
เขาปลูกในไทยเหมือนกัน
แมนปลูกแถวอยุธยาแถวนี้
อ๋อครับครับ
ตอนนั้นน่ะแตงเหลืองเยลโลสโตนน่ะได้มาจากอยุธยาน่ะโอ้โหโคตรหวานน่ะ
เออ อ๋อครับครับ
เหลืองดีพร้อม
อ่า
แล้วก็หวาน
เนื้อหวานเหลืองนะครับ
เออเนื้อดีหวาน
เนื้อดีถ้าเป็นแตงเหลือง
แต่ช่วง ช่วงนี้มันมันหนาว
ช่วงนี้ขาดตลาด
ตอนนี้มันหนาวมันเสียหายเวลาปลูกมันเสียหาย
อ๋อครับครับ
มันปลูก ผลผลิตเสียหาย
อืม
เพิ่งจะเริ่มปลูกใหม่นี่เพิ่งแตกเพิ่งจะออกชุดใหม่มาสวยๆ
อืมอืมครับครับนี่เห็นไหม
หมดหนาวแล้ววันนี้ก็สิดีแล้ว
เทคนิคพ่อค้าแต่ละวงการ แตงโมไหมครับแตงโม หวานฉ่ำฝั่งนู้นก็มีนะครับ ผลไม้ ตามฤดูกาลเลยนะทุกคน นี่ลูกค้าก็แวะมาซื้อเรื่อยๆนะจะปอกแป๊บเดียวเต็มนะผม นี่ตั้ง
มีหอยลายมีหมูป่ามีปลากายค่ะ
นี่มาหยิบกันเลยเลือกได้เลยครับผม
มีสิบบาทป่ะ มีเศษสิบบาทป่ะ ทอน
เลือกได้เลยหยิบได้เลย
มีป่ะ
หวานฉ่ำทุกถุงทุกลูก
ครับ
นี่ลูกค้าก็เลือกได้เลยเย็นๆเลือกได้เลือกได้ชอบถุงไหนครับ เย็นเจี๊ยบ อืม
มีเศษสิบบาทไหม
มาครับมาดูวิธีเทคนิค วิธีการปอกแตงโมหรือผ่าแตงโมครับ วิธีการปอกแบบหมกเม็ดทุกคน
สามสิบครับ
สามสิบ กับร้าน ป๋าหมูบินหวานเจี๊ยบ หยิบได้เลยจ้าเลือกได้เลยชอบอันไหน
สามสิบบาทครับ
สุดยอดมาก หยิบได้เลยเลือกได้เลยจ้ะ
ต้มยำขาหมูขาหมูจะห้าสิบนะลูก
อืม
อย่าเพิ่งเลยเลยค่ะตั้งสองถุง ของน้องเก้าสิบจ้า ขอบคุณนะคะ เอาอะไรดีเลย สี่สิบค่ะ ทุกอย่างสิบสิบยกเว้นขาหมู น้องเอาหมูป่า
อืม ตลาดนี้ คนจะมาเดินช่วงประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงนะครับช่วงเนี้ย
สามโมงกว่า
เนี่ยช่วงนี้ก็
ตะวันตกดิน
ลูกค้าก็เลิกงานนะครับป๋าอ้วนบอกเอ้ยป๋าบอกว่าลูกค้ากำลังเลิกงาน เลิกห้าโมง สวยมาหอดตลาดกะครึ่งชั่วโมงพอดี
ครับผม
ระหว่างรอ
ค่ะ
ระหว่างรอลูกค้า
หนูเอาหอยกับอะไร
ป๋าหมูบินก็จะปอกไว้รอแช่เย็นไว้เย็นเจี๊ยบ
ใจเย็นๆเลิกงานมาเมื่อยๆมากินเย็นๆมีแห้งด้วย
แช่เย็นครับ อืม หรือจะเอาเป็นลูกก็ได้นะกลับบ้าน
เป็นหน่วยก็ขายครับ
ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ถ้าปอกให้ก็
ใหญ่ๆเลยนะ บอกให้ก็หกสิบ
หกสิบบาท
ค่าวิชาชีพ
ค่าวิชาชีพ <laughs> ป๋าบอกค่าวิชาชีพว่าท่าน แมนความเล้าล่ะ
วิชาชีพสิบบาท
มาเลยจ้าแตงโมไหมครับแตงโมหวานหวาน
เครื่องนี้ก็ไม่ได้ไปถิ่มใส่นี่มีคนมาเอาไปง่วงด้วยนะ
ว้า อ๋อครับมีเออ
อ่าได้บุญต่ออีกตรงไปง่วงให้แพะกินอีก
แมนครับ
เราไปถิ่มเนี่ย
งัวแถวไอ้นี่บอกไกลๆเฮานี่บอกครับ
จอกนี่ไง
น้องจอก
นี่จะมีลุงคนหนึ่งมาเอา
ครับอ๋อเก็บไปให้เราเลยมั้ง
เรามาเอาเลยไม่ได้ค้นไปเก็บไปถิ่มเนี่ย
อ๋อครับเราบอกว่าเอาไว้ให้เดี๋ยวเก็บให้เองเรียบร้อย
เห็น
แล้วเอาไปให้งัวอ๋องัวกินแมนแมนครับ
ให้ง่วงให้แพะ
ดีก็จะเอาไปทิมเนาะป๋าเนาะ
แมน ทำประโยชน์ต่อได้อีก
แมนครับ
สร้างประโยชน์ต่อได้
ไปเฮ็ดประโยชน์ต่อได้ป๋าบอก ตัวนะ สวยงามสวยงามมากครับทุกคน
โอ้มาเด้อลูกค้าเด้อ
ชอบแบบไหนเลือกได้เลยเห็นไหมเนี่ยลูกค้ามาเรื่อยๆเลยทุกคนสามสิบสามสิบ หยิบได้เลย
สามสิบครับ
เย็นเย็น เรียบร้อยเอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนครับผมกับร้าน ผลไม้ตามฤดูกาลร้าน ป๋าหมูบินหวานเจี๊ยบนะครับผม ตลาดวีมาร์เก็ต นะครับ หน้านิคมลาดกระบังครับทุกคนสวัสดีครับ